สวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักบอนสีนะคะ ก็จากเมื่อวานนะคะ ไปเที่ยวสวนแล้วก็เก็บไม้มานะคะ จากที่สวน วันนี้ก็เลยแวบๆนะคะ มาแบ่งไม้อีกนะคะ แวบๆมาแบ่งไม้อีก จัดชุดโปรให้ จัดชุดโปรให้ค่ะ เดี๋ยวมาชมนะคะ วันนี้ก็จะมีหลายราคาเลยแหละ วันนี้จะมีหลายราคาเลย ก็เดี๋ยวใครรับชุดไหนนะคะ ก็แจ้งแล้วกันนะคะ มา มาชมนะคะ มาชมชุดที่หนึ่งนะคะ ชุดที่หนึ่งสวยไหมคะ โอ้ยสวยมากเลยค่ะเอ่อชุดที่หนึ่งนะคะก็หนึ่งทับสองร้อยเนาะจะเป็นรัตนรุ่งเรือง เอ้ย ขอโทษทีค่ะ เป็นรัตนรุ่งโรจน์สวยๆอย่างนี้เลย แล้วก็ราศีเมษนะคะ ราศีเมษหนึ่งต้นค่ะ แล้วก็จะเป็น โชคล่ำซำค่ะ โชคล่ำซำนะคะหนึ่งต้นนะด่างนะ แล้วก็มณีล้อมเพชรนะคะ ด่างนะคะอ่ะนี่คือชุดที่หนึ่งนะคะ มาชุดที่สองนะคะ ก็จะเป็นอะไรก็จะมีวันพฤหัสนะคะ โชคล่ำซำหน้าสวยๆเลยนะคะ สวยๆ แล้วก็จะเป็นมณีล้อมเพชรนะคะ ที่น้องด่างนะคะน้องด่างแล้วก็จะมีแถมเอ่อเป็น ทศกัณฐ์หนึ่งต้นนะคะ อันนี้ก็เป็นราศีเมษนะคะสำหรับชุดที่สองนะ สอง สองร้อยบาทนะคะมา ชุดที่สามค่ะ ชุดที่สามเป็น รัศมีฟ้านะคะ รัศมีฟ้านะเนี่ยค่ะน้องเป็นรัศมีฟ้า แล้วก็เป็นราศีมีนนะคะ มีนเนาะนี่มีกาบมีนแผงนะคะ ต้นนี้น้องเป็นมีนแผง แล้วก็เป็นเฮงเฮงนะคะเฮงเฮง น้องมีความไอ้นี่นะเฮงเฮงนะคะ แล้วน้องจะมีสองต้นนะเนี่ยค่ะ จะมีสองต้นอีกต้นหนึ่งจะเป็นอะไรไม่แน่ใจนะคะ ไม่แน่ใจเนาะ แล้วก็จะเป็นมณีล้อมนะคะมณีล้อมที่ด่างนะคะ ด่างแล้วก็มีหลอดใหม่มานะคะ ด่างเหมือนกัน อันนี้คือชุดที่สามค่ะมาชุดที่สี่ชุดที่สี่เป็นอะไรนะคะ ก็จะเป็น สีเลิกงามนะคะ สีเลิกงามแล้วก็จะมีรัตนรุ่งเรืองนะคะ อันนี้เป็นรัตนรุ่งเรืองนะคะเนี่ย ด่างนะคะ แล้วก็เป็นเฮงเฮงค่ะเฮงเฮงแล้วก็จะเป็นมณีล้อมเพชรนะคะนี่มณีล้อมนะเนี่ยค่ะ มณีล้อมนะคะ น้องสวยนะอ่าสี่ต้นนะคะในในราคาที่สองร้อยบาทนะคะ แล้วก็มาเป็นชุดที่ห้าชุดที่ห้ามณีก็สวยด่างฮาร์ปเลยนะคะมณีแถมด้วยทศกัณฐ์อีกหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็ศิลานักปราชญ์ นะคะศิลานักปราชญ์ตามด้วยเดทินี่นะคะและก็พรจิรวัฒน์นะคะใบนี้น้องอาจจะช้ำนะคะเวลาไปถึงเนาะพอน้องเป็นใบขาวนะคะแต่แต่น้องก็ใบใหม่น้องก็สวยแล้วก็มีหลอดใหม่มาแล้วด้วยนะคะเห็นไหมอ่ะอันนี้คือชุดที่ห้านะคะในราคาสองร้อยบาทนะคะชุดนี้นะสองร้อยค่ะ อ่ะถัดมานะคะชุดที่หกชุดที่หกเป็นอะไรเป็นสีเลิกงามนะคะสีเลิกงามน้องมีหลอดใหม่มานะมีใบหนึ่งที่น้องเสียมีตำหนินะคะแล้วก็จะเป็นมณีล้อมนะคะมณีล้อมเพชรนะคะมีโชคล่ำซำอ่ะโชคล่ำซำนะคะแล้วก็ธาตุบางแก้วธาตุบางแก้วนี้สวยอมตะจริงๆเลยนะคะเขายังยังแบบคงความสวยความหวานตลอดอันนี้คือชุดที่หกนะคะสองร้อยอ่ะมาชุดที่เจ็ดชุดที่เจ็ดเป็นอะไร เป็น ดาราจักรวาลแผงนะคะหนึ่งต้นแล้วก็นะคะเป็นมณีล้อมเพชรหนึ่งต้นนะคะแล้วก็จะเป็น อันนี้จะเป็น องค์หญิงทอฝันนะคะแล้วก็จะเป็นโชคล่ำซำแต่ต้นใหญ่หน่อยนะคะต้นนี้ต้นใหญ่หน่อยนะเนี่ยค่ะก็สองร้อยนะคะมาชุดที่แปดนะคะชุดที่แปดเป็นอะไรเป็นโชคล่ำซำเหมือนกันนะคะโชคล่ำซำแล้วก็จะเป็นเฮงเฮงนะคะต้นนี้น้องเป็นเฮงเฮงนะคะ เฮงเฮงแล้วก็ตามด้วยมณีล้อมเพชร ค่ะตามด้วยต้นนี้นะคะน้องเป็น ศิลานักปราชญ์นะคะศิลานักปราชญ์นี่นะ ค่ะ ความสวยก็มีเยอะค่ะอ่ะ โต๊ะชุดที่เก้านะคะมาชุดที่เก้าก็จะเป็นโชคล่ำซำ นี่สวยนะคะแล้วก็จะเป็นต้นนี้เป็นเดทินี่นะคะเดทินี่ที่น้องแปลกมากๆเลย เอ่อด่างด่างแปลกๆนะคะนี่เดทนะคะแล้วก็จะมีมณีล้อมเพชรนะคะหนึ่งต้นแล้วก็จะเป็นอ่า ลักเอยนะคะลักเอยนะนี่ น้องมีความด่างเหลืองใบใหม่กำลังจะกลางมีเหลืองมานะคะนี่คือชุดที่ อ่ะมาชุดที่สิบนะคะชุดที่สิบจะเป็นมณีพันแสงนะคะสวยมากเลยนะมณีพันแสงแล้วก็เป็นโชคล่ำซำค่ะแล้วก็เป็นฟูจินะคะฟูจิต้นนี้เป็นรัศมีฟ้าที่น้องแผงนะคะแผงเหมือนจะป้ายแดงหรือยังไงไม่แน่ใจเป็นทั้งสองใบเลยนะคะนี่คือชุดที่สิบนะคะก็พาราอยู่ที่ สองร้อยนะคะ มาชมชุดที่สิบเอ็ดนะคะสิบเอ็ดมีอะไรนะคะสิบเอ็ดก็จะมี ศิลานักปราชญ์นะคะศิลานักปราชญ์หน้ากำลังด่างมาอยู่นะใบใหม่เนี่ยค่ะด่างมาแล้วก็จะเป็นสุดลักนะคะสุดลักที่มีความด่างเหมือนกันแล้วก็จะเป็นธาตุบางแก้วนะคะธาตุบางแก้วนะแล้วก็จะเป็นเทพจุตินะคะแล้วก็เป็น ศิ ศิลาหุ้มทองที่น้องแผงนะคะ บอกเลยนะเนี่ยน้องด่างมิ้นเข้าด้วยนะคะสำหรับต้นนี้นะน้องด่างมิ้นเข้านะคะนี่ โอ้ด่างมิ้นเข้า สวยด้วยนะคะอ่ะ ชุดนี้นะคะชุดที่สิบเอ็ดเนาะพรรณภาขอราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะใครรับนะคะก็แจ้งมาได้นะคะชุดที่สิบเอ็ดนะคะเนาะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบชุดที่สิบสองนะคะก็ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันก็จะมีจะมี ธาตุบางแก้วนะคะอันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็น เทพจุตินะคะเนี่ยเทพจุติแล้วก็จะมี ไม้อีกหนึ่งต้นนะคะที่อยู่ในกระถางแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร <laughs> จำไม่ได้แล้วนะคะเนี่ยอันเนี้ยหนึ่งต้นนะคะแล้วก็จะมีพันดาวค่ะแล้วก็มีพรจิรวัฒน์นะคะนี่พรจิรวัฒน์นะหน้าเหลืองมาเลยนะคะเนี่ยค่ะชุดนี้นะคะก็หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะมา ชุดที่สิบสามนะคะชุดที่สิบสามเป็นอะไรเป็นอะไรนะคะมีธาตุบางแก้วหน้าหวานๆอย่างนี้เหมือนเดิมค่ะแล้วก็รัศมีฟ้านะคะนี่น้องชื่อรัศมีฟ้านะ แล้วก็จะเป็น ทิพวาลีค่ะแล้วก็จะเป็นเทพจุตินะคะต้นนี้น้องเป็นเทพจุตินะแต่ว่าน้องมีสองต้นนะคะเนี่ย เทพจุตินะคะแต่ว่ามีสองต้นอ่ะนี่ เป็นเทพจุตินะคะนี่ ชุดที่สิบสี่นะคะสิบสี่เป็นอะไรเทพจุติ เหมือนกันนะคะนี่แต่น้องยังไม่กัดชมพูมานะแล้วก็มีพันดาวมีมี มีธาตุบางแก้วที่หน้าหวานๆอย่างเงี้ยค่ะหน้าหวานๆอย่างเงี้ยแล้วก็นี่ค่ะนี่เลยเอ่อทิพวาลีที่แบบ มีสี่ต้นนะคะมีสี่ต้นนะในกระถางเนี้ยค่ะเนี่ย พรรณภาปลูกรวมเลยนะคะสี่ต้นค่ะราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ค่ะแล้วก็มาชุดที่สิบห้านะคะชุดที่สิบห้าก็จะเป็น พันดาวแล้วก็ แล้วก็จะเป็น ธาตุบางแก้วนะคะต้นนี้น้องเป็นณเมืองนนแผงนะคะณเมืองนนแผงตามด้วย ชายชนนะคะหนึ่งต้นอันนี้คือชุดที่สิบห้าราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะถัดมานะคะเป็นชุดที่สิบหก สิบหก พรรณภาจัดอะไรให้นะคะ พรรณภาเปิดบับเบิลบีอยู่ที่สี่ร้อยนะคะสี่ร้อยบาทวันนี้นะคะทำเป็นกล่องให้สี่ร้อยบาทบับเบิลบีหนึ่งต้นนะคะแล้ว ชุดที่สิบหกนี้นะคะราคาสี่ร้อย แถมเท้าหิรันพนาศูนย์นะคะ แถมด้วยเทวกรรมลังลักแถมด้วย เศรษฐีปีชวดนะคะที่น้องยังไม่ได้ป้ายมานะคะเป็นหน้าที่ไม่ป้ายอ่ะคือสี่ร้อยบาทนะคะชุดนี้เอามาบับเบิลบีนะคะอีกต้นหนึ่งอ่าชุดนี้สี่ร้อยเหมือนกันชุดที่สิบเจ็ดแล้วแถมอะไรนะคะแถมจุลพลให้หนึ่งต้นแถมเพชรจอมใจหนึ่งต้นนะคะแล้วก็แถมให้ เอ่อ เศรษฐีปีชวดก็คือแถมให้เลยสามต้นนะคะซื้อบับเบิลบีแถมอีกสามต้นนะคะมาชุดที่สิบแปดบับเบิลบีเหมือนกันนี่ น้องสวยนะต้นนี้ก็มีห้าใบน้องมีห้าใบนะคะสำหรับต้นนี้นะ เอาแถมไปเลยนะคะ อะไรนะเนี่ยเอ่อ <laughs> ธาตุบางแก้วหวานๆเลยค่ะธาตุบางแก้วเศรษฐีปีชวดแล้วก็แถมด้วย ดวงอัมพรค่ะนี่ซื้อหนึ่งแถมสามนะคะซื้อหนึ่งแถมสามมา ชุดที่สิบเก้านะคะชุดที่สิบเก้าอ่า บับเบิลบีต้นนี้นะคะหนึ่งต้นอ่าให้ชมนะมีใบหลอดใหม่มาแล้วนะคะบับเบิลบีหนึ่งต้น แถมจุลพล แถมเท้าหิรันพนาศูนย์แถมเศรษฐีปีชวดซื้อหนึ่งแถมสามค่ะชุดที่สิบเก้านะคะมา แล้วก็ชุดที่ยี่สิบนะคะชุดที่ยี่สิบเป็นอะไร เป็นอ่าอันนี้เป็นโชคล่ำซำนะคะ โชคล่ำซำหนึ่งต้นวันพฤหัสบดีหนึ่งต้นแล้วก็เป็นพรจิรวัฒน์นะคะหนึ่งต้นตามด้วยหมอชาญยุทธนะคะหมอชาญยุทธที่แรกเขียวมาเลยเขียวมาเลยค่ะหมอชาญยุทธแล้วก็มาเปิดนะคะนี่ มาเปิดด่างนะคะไม่แน่ใจว่าเป็นหมอชาญยุทธ หรือว่าสีการนะคะสีการเพราะผ่าไปสองสองอย่างสีการก็ผ่าหมอชาญยุทธก็ผ่านี่คืออีกต้นหนึ่งนะคะไปลุ้นแต่พรรณภาคิดว่าเป็นหมอชาญยุทธนะคะต้นนี้น้องเป็นหมอชาญยุทธเนาะสี่ต้นนี้นะคะชุดที่ยี่สิบนี้นะคะราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะอ่ะวันนี้พรรณภาก็แวบๆมานะคะแวบๆมา แบ่งไม้อีกนะคะเราไปเก็บไม้มาก็เอามาแบ่งนะคะพอดีช่วงนี้น้องใบบอนไม่สบายนะคะเราก็เลยแบบว่าไม่ได้ไปเข้าไปไลฟ์ในต่อต่อค่ะวันนี้ก็แบ่งที่บ้าน YouTube นี่แหละค่ะ อ่าแบ่ง เอฟ ซี เนาะไปใครนะคะรับชุดไหน ทักเข้ามาได้ค่ะ โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด สอง สอง เจ็ด สี่ ห้า หรือว่าจะ add ไลน์มาได้เลยนะคะ เบอร์นี้ add ไลน์มาได้เลย หรือจะทักเป็น เฟซบุ๊กพรรณภาขาเลาะก็ได้ หรือจะเป็นพรรณภาสารธรรมก็ได้นะคะ add เข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวส่งรูปให้ดูก่อน ไม้นะคะ ที่พรรณภาแบ่งปันไปรอบวันเสาร์จัดส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ เช้านี้นะคะไม่มีตกหล่นนะคะ แล้วก็สำหรับท่านที่ เอฟ ใหม่เนาะพรรณภาเดี๋ยวจัดส่งให้เป็นรอบพรุ่งนี้นะคะ แล้วก็ไม้ชุดนี้นะ ถ้าใคร เอฟ ก็จัดส่งเป็นรอบพรุ่งนี้เหมือนกันค่ะ รอบพรุ่งนี้เหมือนกัน ค่าส่งนะคะ เหมือนเดิมเหมาเหมาบ้านละห้าสิบนะคะ ใครจะรับกี่กล่องกี่ต้นนะคะ กี่ชุดก็ห้าสิบบาทค่ะ ค่าส่งรับสองชุดสามชุด พรรณภาคิดค่าส่งแค่ห้าสิบบาทนะคะอ่า ก็สำหรับวันนี้นะคะ ต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาแบ่งไม้เรื่อยๆเนาะ ก็ใครรับชุดไหนทักได้เลยนะคะ สวัสดีนะคะ